ง่าย แต่ก่อนผลไม้อีสานก็นี่แหละสลัดดำนี่แหละ
เด็กๆน้อยบ่แม่นนี่บ่พันไงค่ะ
ครับ
กะจีนบ้านฉันเนาะของเป็นไส้
เราก่อนก่อนเพราะมันอยู่นี่อาหารของป่า
เอาพอ
พอได้หน่อย
กล้วยนี่ตัดค่ะห่างจากพื้นไปจักยี่สิบเซนตัดเลยค่ะ
ตัดเลยบ่
ตัดค่ะ แล้วก็เอาไอ้ที่เขาตัดออกเนี่ยซับๆพุ่งไปข้างๆตอนมันขึ้นมานี่
นี่ว่ามันสิแห้งหัดไปเรื่อยหัดไปเรื่อยเด้
เนี่ยมันจะประหลอดมา
เออ
มันออกใบออกเจ้า
มองนั่น
หวีเดียวสามหน่วย มันคือว่ามันบ่งามนะ ตัดเลยจักหน่อยงามหมดเลยค่ะเนี่ยคันถ้าเฮ็ดไว้จั่งซี้บ่งามง่ายเด้
อันนี้มันมันสิแห้งไปมันสิหัดคู่
ตัดค่ะ เอามันสิหัดแหงบ่บ่บ่งามง่ายดอก
มันสิ
เอาสับเอาสับใส่โคนต้นไปเลยเนาะ
แม่น สับใส่คนต้นเป็นปุ๋ยไปพร้อมคุ้มให้มันชื้นพร้อม ให้ตัดค่ะหมู่กล้วยต้นสูงๆสิตัดหมดทุกต้นเลย
โอ้ย